สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าอะไรที่เรื่องราว story ที่มันไปต่อไม่ได้เรา move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่เขารอคุณอยู่นะคะ เพราะเมื่อไหร่ energy ของเราพลังงานเก่าๆมันไม่เคลียร์นะคะ เราจะไม่สามารถเจอคนที่ใช่ของเราได้นะคะ ที่เรารู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกภายในจิตใจจริงๆว่ารักแท้จริงๆและคนที่ใช่จริงๆนะคะ บางครั้งคนที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ เขาจะทำให้เราได้รู้สึกว่าเป็นอะไรเป็นบทเรียนอะไรใหม่ๆเข้ามา หนังสือเล่มใหม่เข้ามาให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้อ่านนะคะ ถ้ามันไปต่อไม่ได้ก็ move on นะคะ separation กันออกไปนะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะ สนใจสมัครสมาชิกเป็นเพื่อนกันนะคะ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็มาเล่นเกมกันนะคะ ก็จะมีลิงก์นะคะ แปะไว้ให้นะคะ ใน ตรงหัวข้อนะคะ ในกองนะคะ ด้านบนนะคะ หรือว่าด้านล่างกองนะคะ ที่เป็นให้เลือก หนึ่ง สอง สาม เนาะ ขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท support กันได้นะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่า สรุปเขาจะเอายังไงต่อไปนะคะ สามภาพให้เลือกค่ะ เป็น Oracle Card นะคะ โฟกัสที่ภาพที่หนึ่งค่ะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้ว เราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเราภาพที่หนึ่งนะคะ เรามาดูซิว่า สรุปนะคะ สรุปเขาจะเอายังไงต่อไปนะคะ เรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ สรุปเขาจะเอายังไงต่อไปกับคนกองที่หนึ่งนะคะ สองเหรียญ ห้าดาบ ระหว่างคุณกับเขามันมีความไม่เข้าใจกันนะคะ มีความนิ่งกันออกไปห่างกันออกไป เขาอยากที่จะสองเหรียญมันเป็นหมายถึงการปรับนะคะ balance ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์นะคะของทั้งคู่ ห้าดาบคือการรอคอยนะคะ คิดที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุย สี่ดาบคือการนิ่งนะคะ นิ่งเพื่อขอเวลาสักพักหนึ่ง The Hangman นะคะ เหมือนกับว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเป็นการนิ่ง ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบไป มีเรื่องราวหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ความรู้สึกของการนิ่งเพื่อรอคอย นิ่งเพื่อแบบหยุดพักไว้ก่อน มันเหมือนกับว่ามันรอให้อารมณ์ดี ใจเย็น หรือว่าให้อะไรที่มันสงบ หรือว่าให้ช่วงจังหวะเวลาที่มันดีกว่านี้นะคะ The Hangman ก็คือถอยกันไปคนละก้าวเพื่อดูจิตใจของตัวเอง ดูความรู้สึกของตัวเอง การกระทำคำพูดนะคะ ความรู้สึกต่างๆที่ ยอ เอ่อ มองย้อนกลับไปนะคะว่าระหว่างคุณกับเขามัน มันเป็นยังไง คำพูดที่เขาพูด คำพูดที่คุณพูด การกระทำมันเป็นยังไงนะคะ นิ่งเพื่อดูดูนะคะ คุณอยู่ นิ่งเพื่อดูความรู้สึกของกันและกัน แล้วก็ของแต่ละตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นห้าดาบคือการรอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ The Chariot นะคะ การเดินทางนะคะ การจีบ เขายังชื่นชอบคุณอยู่ แล้วเขาอยาก อยากจีบคุณอยู่นะ The Chariot มันเป็น อ่า เหมือนกับว่าต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติต่างภาษานะคะ พลังงานระหว่างคุณกับเขาที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้น ความที่ดุดันนะคะ ไม่ยอมต่อสิ่งใด ไม่ยอมถอยง่ายๆนะคะ ยังมีความมุ่งมั่นจริงจังที่จะเข้ามาจีบ ที่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นั้นมันเดินหน้าต่อไปได้นะคะ เหมือนกับว่า เขาอาจจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความต่างกัน ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของ อายุที่ต่างกัน แดนไกล ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา หรือว่า หมู่บ้านต่างกัน ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น The Chariot เป็นเหมือนกับ การเดินทางนะคะ การเข้ามาจีบ หรือว่าการอยากให้ความสัมพันธ์มันยังไปต่อได้นะคะ เหมือนกับว่านิ่งเพื่อดูท่าที นิ่งเพื่อดูความรู้สึกนะคะ ของกันและกัน เพราะว่าขึ้นห้าดาบมาการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ สี่เหรียญเขายังหวงแหนคุณอยู่เลยนะคะ สี่เหรียญความหวงแหน ความกักในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ยังแอบหึงหวงคุณอยู่อะค่ะ ไม่อยากให้ให้คุณไปเป็นของใคร ไม่อยากให้คุณไปเป็นคนของใครที่ไหนเลยนะคะ เขาต้องส่องคุณแน่แหละ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขานะ อัศวินไม้เท้านะคะ Prince of Wands นะคะ เพราะฉะนั้นธาตุไฟนะคะ เป็น passion ของธาตุไฟ เขารู้สึกว่าฉันไม่ยอมแพ้นะคะ ฉันจะต้องแบบว่าเข้ามาหาคุณให้ได้ อยากมา อยากมาเจอคุณให้ได้นะคะ อยากได้เจอคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ตัวตนของเขาธาตุลมนะคะ ราชาดาบธาตุลมผู้มีความมีเหตุผลนะคะ มีเหตุผลเป็นที่ตั้งเลยนะคะ ใช้เหตุผลทั้งหมดทั้งมวล แล้วก็นิ่งมากๆด้วยนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ นะคะ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ ถ้ามีอารมณ์อ่ะ ก็คือเก็บอารมณ์ไว้ได้ดีนะคะ นิ่งไว้ได้ดี เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ได้ดี ความรู้สึกที่มันจะแบบ มันจะพรั่งพรู หรือความรู้สึกที่มันจะ มันจะหวั่นไหวหรือมันจะยังไงเขาสามารถเก็บเอาไว้ได้ด้วยเหตุผลของเขาที่มีนะคะ ราชาดาบธาตุลมนะคะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบแต่งตัวคือแต่งตัวดีนะคะ ก็คือดูแลตัวเองดีนะคะ อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะ ชอบแต่งตัวนะคะ อาจจะสูงเท่นะคะ ดูมีเครา <laughs> แล้วก็ดูมีความแบบมีเสน่ห์นะคะ มีความเป็น ผู้นำมากๆเลยนะคะ เป็น passion ของธาตุไฟและธาตุลมนะคะ เพราะฉะนั้นอัศวินอัศวินไม้เท้าหมายถึงการลุย ลุยเข้ามาจีบคุณนั่นเองนะคะ เขาก็ยังคงจะจีบคุณอยู่ เขาจะลุกจะจีบคุณอยู่ เขาคือยังไงเขาก็จะไม่สนใจอะนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น Chariot แล้วก็สี่เหรียญนะคะ อัศวินไม้เท้า แล้วก็ธาตุลมนะคะ มีเหตุผลในการเข้าหานะคะ มีความนิ่งในการเข้าหา เพราะฉะนั้นรู้สึกว่ายังคงมีความหวงแหนและหึงหวงคุณอยู่นะคะ และก็ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคสิ่งใด แม้ว่าอุปสรรคนั้นมันจะเป็นทางไกลหรืออุปสรรคของความไม่เข้าใจกันยังไง ความที่รู้สึกว่าเขายังคงอยากที่จะจีบและชื่นชอบคุณอยู่สี่เหรียญยังคงกักในแล้วก็ยังหวงแหนหึงหวงคุณอยู่ไกลยังกุมความรู้สึกและความสัมพันธ์ไว้ พร้อมลุย คือพร้อมลุยเข้ามาจีบ มันเป็นความรู้สึกของ คนคนหนึ่งอะพร้อมที่จะเข้ามา ถ้าจังหวะเวลาที่เหมาะสม แม้ว่าตอนนี้มันจะรู้สึกว่า มีความไม่เข้าใจกันนะคะ ต้องรู้สึกว่าห่างกันไปนิ่งกันไปก่อนเพื่อปรับ balance ความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ รอคอยที่จะกลับเข้ามาได้ปรับความรู้สึกหรือว่าได้พูดคุยกันนะคะ นิ่งเพื่อใช้ ใช้เวลาใช้ความรู้สึกหรือความคิดของตัวเองให้มันตกผลึกนะคะ มีความ มีความการตัดสินใจที่ชัดเจนขึ้นว่าจะทำยังไงว่าจะเอายังไง เพราะฉะนั้นเขายังชื่นชอบคุณอยู่ แล้วเขาอยากที่จะเข้ามาจีบคุณนะคะ แม้ว่ามีอุปสรรคยังไงก็ ไม่ยอมแพ้นะคะ อัศวินไม้เท้าผู้ลุยไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้น Oracle Card นะคะ คุณได้ Trespassers นะคะ ก็ เป็นเหมือนอารมณ์แบบบุกรุกกล้านะคะ คือกล้ากล้าหาญแล้วก็แมนๆนะคะ เข้ามาหาคุณอะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเป็น อารมณ์ของ ขอบเขต แต่ก็มีขอบเขตเหมือนกับว่า เอ่อ เหมือนกับว่าเขาจะทำอะไร แน่นอนความ ความมีเหตุผล ความเป็นผู้นำถูกไหมคะ จะทำอะไรคือต้องมี มีความมีเหตุผลเป็นที่ตั้ง มีขอบเขต มีอะไรที่สมควรที่จะใช้เวลาอะไรที่สมควรที่จะนิ่ง สมควรที่จะเข้าหาเมื่อไหร่อะไรยังไง รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่แบบ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ด้วยความที่ว่าขึ้นเป็นทั้ง The Chariot แล้วก็อัศวินไม้เท้าเนาะ แล้วก็ยังคง กุมหัวใจ กุมความรู้สึกนี้ไว้ นะคะ อยากเข้ามาจีบคุณอยู่นั่นเองนะคะ อยากเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็ balance ซึ่งกันและกันนะคะ คนกองที่หนึ่งนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจถ้าเขาได้เข้ามาการตัดสินใจนั้นคุณจะไปต่ออะไรยังไง อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณไม่ไปต่อกับเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ สรุปก็คือเขาอยากที่จะ เข้ามาปรับความเข้าใจพูดคุยกับคุณ แล้วก็ อยากที่จะเข้ามาจีบพยายามหาทางเข้ามาจีบคุณต่อไปเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไปในอีก step หนึ่งนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนฟังไว้พลังเป็นพลังงาน แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ สรุปเขาจะเอาเอาไงต่อไปนะคะ สรุปเขาจะเอาไงต่อไปนะ ภาษาวัยรุ่นหน่อยนะคะ <laughs> กับ topic ของเราค่ะ แล้วก็เรามาดูซิว่าไพ่ทารอตอยากที่จะบอกอะไรนะ คนกองที่สอง ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่สอง สรุปเขาจะเอาไงต่อไป สองดาบ นิ่งนะคะ นิ่งๆเงียบๆคิดอยู่ค่ะ สองดาบลังเลแล้วก็คิดประมวลผลอยู่เจ็ดเหรียญนะคะ Queen of Pentacles ตัวตนของคุณเป็น อ้อขออภัยค่ะ Queen of Cups ตัวตนของคุณธาตุน้ำนะคะ คุณเป็นราชินีถ้วย คุณผู้ชายก็สลับตัวตนเนาะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน จิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ sensitive นะคะ คิดมาก ลังเลคิดเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ มีความสุขกับตัวเองนะคะ แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง นิ่งๆ แล้วก็เป็นคนที่ใจเย็นมากนะคะ ก็หนักแน่นนะคะ เป็นคนที่แบบ น่ารักนะคะ แสนเหมือนกับว่าคุณอบอุ่นอ่อนโยนแล้วก็แสนดีมากๆ แต่นะคะธาตุไฟขึ้นมา ก็เหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นราชินีไม้เท้าผู้ซึ่ง มีความเป็นผู้นำนะคะ คุณมีความเป็นผู้นำ คุณมีความคิดต่าง มีมีความคิดบวกนะคะ positive แล้วเป็นคนที่แบบว่า มีความเป็น คนสวยนะคะ สวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์มากๆในตัวตนของตัวเองนะคะ มีความ proud ภูมิใจตัวตนของตัวตนของตัวเอง มุมมองการไกลคิดต่าง มี energy พลังงานดีๆนะคะ ที่แตกต่างจากคนอื่น หรือว่ามีความเป็นผู้นำนั่นเอง คุณสวย เซ็กซี่ แล้วก็ดูดี มีเสน่ห์นะคะ ดูมีอำนาจ ดูแบบเหมือนกับ เหมือนกับจะกุมนะคะ ความรู้สึกหรือว่าหัวใจเขาไว้อะไรประมาณนั้นนะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า เขากำลังคิดอยู่ค่ะ ลังเลการตัดสินใจ นิ่งๆ ลังเลตัดสินใจว่าจะทำยังไง เจ็ดเหรียญคือการ ประมวลผลการคิดนะคะ ทบทวนเรื่องราวต่างๆนะคะ มากมายในเรื่องของอนาคตว่าจะทำยังไงดีนะ จะเข้าหาคุณยังไง หรือคุณจะโอเค หรือว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ คุณอาจจะเทเข้ามานะคะ ตัดจบจากเข้ามาก็ได้ทีเดียวนะคะ อัศวินไม้เท้า อืม อัศวินไม้เท้าเป็น passion ของธาตุไฟเหมือนกันนะคะ รุนแรงมากๆเลยธาตุไฟ เพราะฉะนั้นเขามีความรู้สึกว่าเขาจะฝ่าฟันแล้วก็ลุยอุปสรรคหาคุณได้อย่างไร เขาคิดถึงคุณหกถ้วย Six of Cups มันหมายถึงคนในอดีตชาติของคุณ หรือว่าคุณได้รู้จักกับเขามาตั้งแต่สมัยเด็กๆ หรือว่านานมาแล้ว หรือคุณไม่เคยรู้จักกับเขามาก่อน แต่คุณจะรู้สึกว่ามัน มันเจอกันครั้งแรกจะรู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ แล้วก็คุ้นเคยนะคะ เหมือนเคยได้รู้จักกันกับเขาคนนี้มาก่อน เหมือนมันมีความผูกพัน เหมือนสายความสายใยของความผูกพัน เหมือนคนในครอบครัวนะคะ เหมือนอบอุ่นเหมือนได้กลับบ้านอะไรประมาณนั้น เขารู้สึกว่าเขามีความสุขเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆกับคุณ มีความสุขที่ได้มาเจอหน้าคุณ ได้มาดินเนอร์กับคุณ ได้มาทานข้าวกับคุณนะ ได้มาพูดคุย และได้มา สบตานะคะ <laughs> เห็นรอยยิ้มคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่สองนะ Six of Cups เขา เขามีความรู้สึกว่า อัศวินไม้เท้ามีความรู้สึกว่าถ้ามีอุปสรรคยังไง เขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ จะเข้าหาคุณ จะกลับมาหาคุณให้ได้นะคะ หกถ้วยคือการกลับเข้ามาหาคุณนั่นเอง Princess of Pentacles เด็กถือเหรียญรอคอยโอกาสอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอัศวินไม้เท้า ไม่กลัวสิ่งใดนะ พร้อมลุย ใจกล้านักเลงเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นอยากกลับเข้ามาหาคุณค่ะ อยากพบเจอกับคุณนะ Judgment นั่นแหละค่ะ เขาอยากกลับเข้ามาแล้วก็ รอโอกาสที่จะได้เปิดเผยความจริงนะคะ เปิดเผยความจริงทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รู้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รู้สึกว่า เขาก็มีเหตุผล เขาก็มีความคิดมากเหมือนกัน มี มีเหตุผล มีความนิ่ง มีความเป็นผู้นำเหมือนกัน เขาอาจจะมีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกันกับคุณก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็น เป็นธาตุไฟราชินีไม้เท้านะคะ มีความเป็น มีความพราวในตัวตนของตัวเอง ทำงานหนัก ทำงานเก่ง อาจจะเป็น working woman ก็ได้ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ เพราะฉะนั้น judgment หมายถึงการตกลงกันนะคะ ตัดสินใจว่าตัดสินใจกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปยังไงนะคะ จะตกลงกันว่าคุณกับเขาจะไปต่อกันได้หรือเปล่า จะเป็นเพื่อนหรือว่าจะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์แบบคู่รัก เพราะฉะนั้นเขาอยากที่จะเข้ามาเจอกับคุณแล้วก็ขอโอกาส ได้เจอ ขอโอกาสได้พูดคุย ได้ตกลงกันนะคะ Judgment การ เอ่อ ใคร ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเขาทำดีเขาก็อาจจะได้ไปต่อกับคุณ ถ้าคุณโอเค ก่อนหน้านี้ถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีนะคะ คุณก็อาจจะไม่ไปต่อกับเขา มันก็คือเขาก็เสียใจไป นั่นคืออะไรที่ตกลงกันว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะ จะไปยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึกของพลังงานไพ่แปดใบที่เขาอยากที่จะ บอกว่าเรื่องราวระหว่างเขาเนี่ยเขากำลังคิดประมวลผลอยู่นะว่าจะทำยังไง ระหว่างคุณกับเขาเขารู้สึกว่าคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันและไม่เข้าใจกันนะคะ เกิดการตัดสินใจเกิดการใช้เวลากัน มาสักพักนึงแล้วหรือว่านานแล้ว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเทและตัดจบจากเขามาด้วยความที่ว่าคุณเป็นธาตุน้ำและเป็นธาตุไฟนะคะ คุณมีทั้งเหตุผลมีทั้งอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ควบคู่กันดี เพราะว่าอะไรที่คุณชัดเจนแล้วคุณเคลียร์แล้วคุณก็สามารถตัดจบได้เหมือนกัน เพราะว่าคุณเป็นความที่คุณมีเหตุผลชัดเจนนะคะ เป็นคนใจร้อนอารมณ์ร้อนด้วยเหมือนกัน อะไรไม่เคลียร์นะคะ คุณสามารถตัดจบได้ทันที เพราะฉะนั้นอัศวินไม้เท้า เขาก็รู้สึกว่าเขากำลังคิดประมวลผลอยู่ว่าจะเป็นยังไง แต่เขาอยากที่จะฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็กลับเข้ามาหาคุณ รอโอกาสที่จะพูดคุยแล้วก็ตกลงกันระหว่างเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาว่าจะเป็นไปอย่างไรนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะ กับ topic ของเรานะคะ สรุปเขาจะเอายังไงต่อไปนะคะ ก็ Oracle Card นะคะ เชลลัมนะคะ อ่า อ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน จะเป็น ที อาร์ ไอ ก็จะเป็น เป็น เอ่อ หมายถึง การรักตัวเองนะคะ การรักตัวเองอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดตอนนี้ แม้ว่าเรื่องราวที่ผ่านมามันจะเป็นยังไงก็ตาม มันจะเสียใจ มันจะมีความอะไรก็ตาม คุณอาจจะตัดจบจากเขามา เราจะต้องหนักแน่น แล้วก็รักตัวเองให้มากที่สุด เคารพตัวเอง อย่าต่อว่าตัวเอง อย่า อย่าต่อว่าอะไรเลยนะคะ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะ ความรักความสัมพันธ์มันก็จะโฟลว์ไปกับความรู้สึกและกาลเวลาของเรา เราไม่สามารถจะทำอะไร ไม่ ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลยนะคะ ช่วงจังหวะชีวิตของคนเรานั่นเองนะคะ ที่จะ ไป ลงตัวในวันที่ใช่แล้วก็เวลาที่ใช่ที่เหมาะสมของมันนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคน มีความสุขมากๆ เจอรักแท้รักที่ใช่เร็วๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ สรุปเขาจะเอายังไงต่อไปนะคะ ลองมาดูซิ สรุปเขาจะเอายังไงต่อไปกับคนของคนกองที่สามนะคะ ขอพลังงาน แห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่สามค่ะ King of Pentacles นะคะ ตัวตนของเขาเป็นธาตุดินนะคะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะ เขาเป็นธาตุดิน เขาเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างค่ะนะคะ มั่งคั่งในตัวตนของตัวเองนะคะ ด้วยความที่ว่าเป็นราชาเหรียญนะคะ มั่งคั่งในตัวตนของตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีระดับเป็นผู้นำก็ได้นะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้นนะ เขาก็สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนนิ่งๆ มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว อาจจะดูนิ่งๆ เงียบๆในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็มีความมั่นคงมากๆ อาจจะดูแบบ นิ่งมากเลย ไม่หือไม่อืออะไร ไม่เหมือนไม่มีคนไม่มีความรู้สึก แต่เขาก็รักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์ทำทุกวันให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มองความสัมพันธ์แบบจริงจังนะคะ เหมือนกับว่า มองความสัมพันธ์เหมือนกับ สัมผัสต้องได้จริงๆนะคะ เหมือนกับว่าใช้ความเป็นจริงของเราในในในชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นหลักในการเข้าหานะคะ ในการพูดคุย เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเราจะต้องใช้ความเป็นตัวตนของตัวเองใช่ไหมคะ ในการอยู่ด้วยกันเนาะ ราชาเหรียญนะคะ ดูซิว่าได้อะไรนะ ห้าดาบ เขาคิดที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณค่ะ แปดถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าปัญหาตอนเนี้ยความรู้สึกหรือว่าอะไรไม่เข้าใจกันน่ะ เขาทิ้งไว้ก่อน หันหลังไว้ก่อน ยังไม่พร้อมจะคุย คือระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว The Tower นะคะ เหมือนกับว่ามันปัญหามันเกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะ The Tower เก้าถ้วย ตัวตนของเขาเป็นเก้าถ้วยค่ะ เขามีทุกอย่างพร้อมอย่างที่บอก friendly ดูดีมีเสน่ห์ดูอาจจะดูคาสโนวาคาสโนวีเป็นคนที่ผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขา เขาขาดแต่งเขาขาดอย่างเดียวคือการแต่งงานค่ะ การสร้างครอบครัวนั่นเอง เพราะว่าเขามีเก้าถ้วยขาดขาดหนึ่งถ้วยใช่ไหมคะความรัก เพราะฉะนั้นความหมายของไพ่ใบนี้คือว่าโสดนะคะ โสดไม่มีใครยังไม่ได้ commitment กับใครนะคะ ไม่ได้อยู่กับใคร ก็คืออยู่คนเดียว enjoy กับชีวิตโสด อยู่ในพื้นที่ของตัวเองทำงาน enjoy กับเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้ ไปไหนคนเดียวก็ได้นะคะ take care ตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้นะคะ สรุปเขาจะเอายังไงต่อไป ห้าไม้เท้า ความขัดแย้ง สองดาบ ลังเล ความลังเลนะคะ ก็ อืม The Emperor ตัวตนของเขาเป็น The Emperor ค่ะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง มีความเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เขามีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินอย่างที่บอกพร้อมแต่งงานพร้อมดูแลใครสักคนนึง แต่เหมือนกับว่าถ้าเขาเป็น The Emperor ที่ผ่านการแต่งงานหรือว่ามีอะไรที่บาดเจ็บสาหัสในเรื่องของความรักพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าเขาจะต้องใช้เวลาเขามีความเป็นผู้นำ คือถ้าเป็น The Emperor ค่ะ มีความเป็นผู้นำสูง ถูกไหมคะ จะทำอะไรนิ่งๆ ทำอะไรตรงๆ มีความชัดเจนของตัวเอง พูดจริงทำจริง แล้วก็มีเหตุผล นิ่งแต่มั่นคงจริงใจ แล้วก็รักเดียวใจเดียวนะคะ เหมือนกับว่า พูดว่ารักก็รักนะคะ ทำว่ารักอยู่นั่นแหละนะคะ ก็รักทำแบบเดิมๆอยู่ที่เดิมๆ คือมีความชัดเจนและมีความจริงจังนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่ว่าเป็นธาตุดิน เป็นเก้าถ้วยแล้ว เขา เขาเป็นคนที่จริงจังค่ะ นิ่งๆนะคะ The Emperor นี่ก็นิ่งนะคะ <laughs> ราชาเหรียญก็นิ่งนะคะ The Emperor ก็นิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำสูง นิ่งมาก สงบนิ่งมากนะคะ แล้วก็ พูดว่าชอบก็ชอบ ว่ารักก็รักนะคะ ว่า ว่าใช่ก็คือใช่ เพราะฉะนั้นเหมือนว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันจะรู้สึกว่ามันพังลงอย่างกระทันหัน ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ห้าดาบคือการติดต่อสื่อสารพูดคุยนั่นเองนะคะ พูดคุยแล้วก็ เคลียร์นะคะ เรื่องราวปัญหาระหว่างคุณกับเขา ตอนนี้ความรู้สึกนะคะว่าเขากำลังคิดอยู่ เขากำลังคิดอยู่ว่าจะ จะ จะทำยังไงดีนะคะ เหมือนกับถอยไปก่อนกับปัญหาแล้วก็ความรู้สึก ห้าไม้เท้านะคะ ถามว่า เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เขายังมั่นคง เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม อยากเป็นเพื่อนคุณ อยากที่จะเข้าหาคุณเหมือนเดิม เขาเคยพูดยังไง เขาก็ยังรู้สึกแบบนั้นนะคะ เพราะว่าพลังงานออกมาหนักแน่น แต่ว่าเหมือนกับว่ามันมีปัญหาการสี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ เหมือนกับว่า คือไพ่อะออกมาบอกแล้วว่า ขออีกหนึ่งใบ เขาขอเวลาเพื่อที่จะ ใช้เวลากับตัวเองนะคะ ใช้เวลากับการรอคอยการติดต่อสื่อสารนะคะ เคลียร์กับคุณ รอคอยนะคะ คือห้าดาบเป็นในส่วนของ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ ปัญหาเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันจบลงนะคะ ให้มันเคลียร์ไป แบบนี้ หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่นะคะ คือเหมือนกับว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ เพราะ ไม่ว่าเรื่องราวหรือว่าปัญหาอะไรที่มัน มันทะเลาะกัน มันไม่เข้าใจกันนะคะ สองดาบความคิดมาก ความกังวลอะไรก็ตามแต่ สี่ถ้วยมันไม่ใช่เหตุการณ์หรือว่าความไม่ได้ดั่งใจที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าว่าอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ มี passion อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยแล้วก็เคลียร์กับคุณ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าค้างคาอย่างกระทันหัน เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน แล้วก็มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น การตัดสินใจ การว่าคิดว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาสรุปเขาจะยังไงต่อไปกับคุณ เขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณ พูดคุยแล้วก็เคลียร์ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ และถ้าสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ คือเขาก็ต้อง เข้ามาเคลียร์กับคุณก่อน ถูกไหมคะ ไม่มีการเคลียร์กันก่อนว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะเป็นไปได้อย่างไร ถ้าคุณไม่ไปต่อในเรื่องราวของกับความสัมพันธ์ของเขา เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นราชาเหรียญผู้นี้นะคะ จากที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะนะคะ รอคอยการเคลียร์กัน แปดถ้วย อะไรที่มัน อะไรที่มันแบบ ค้างคา แล้ว แล้ว แล้วมันก็จบลงไปอย่างกระทันหัน เหตุการณ์ที่แบบมันกระทันหันมากๆ เก้าถ้วย ตอนนี้เขายังโสดนะคะ ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ ไม่ได้เป็นของใครเนาะ ก็ใช้ชีวิตแฮปปี้หลั่นล้ากันไป แล้วก็ห้าไม้เท้า ขัดแย้ง กับตัวเอง อาจจะมีเป็นความรู้สึกของการขัดแย้งกับตัวเอง ซับซ้อนแล้วก็สับสนนะคะ มากมายในการตัดสินใจ ต้อง ต้องตัดสินใจ ต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ แล้วว่าจะทำยังไง ต้องคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนนิ่งๆ แล้วก็มีเหตุผล แล้วก็คิด เพราะฉะนั้น ก็รู้สึกไม่โอเคเหมือนกันกับความรู้สึกที่มันเป็นตอนนี้ เหตุการณ์ที่มันเป็นตอนนี้ หรือว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้า การที่แบบ passion นะคะ มี passion รอคอยการเริ่มต้นใหม่นะคะ อย่างมากๆเลย อย่าง อย่างลุกโชนมากๆ อย่างด้วยความที่แบบว่าถ้ามีโอกาสนะคะ ก็อยากที่จะเข้ามาหาคุณแบบพูดคุยกันนะคะ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นใหม่นะคะ คนกองที่ สามนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ Oracle ค่ะ คุณได้ belief นะคะ เชื่อความเชื่อแน่นอน เราเชื่อความรู้สึกของเรา เชื่อในเซนส์ของเรานะคะ เซนส์บอกว่ายังไงนะคะ ถ้าอยากไปต่อ ถ้าเขามาคุยอยากไปต่อเราก็สามารถพูดคุยต่อได้ แต่ถ้ามันไม่ใช่ เราก็ move on ให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่านี่คือสรุปเขาจะเอายังไงต่อไปนะคะ อยากเข้ามาพูดคุยกับคุณเคลียร์ปัญหา แล้วก็ มี passion การเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นเองนะคะ คนกองที่ สามนะคะ ยังไงอยากให้ทุกคนฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ